วันพฤหัสใช่ไหม ปกติวันพุธเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญ
อ่าแต่ว่าวันพุธนี้
แต่วันพุธนี้เป็นวันหยุด
วันวิสาขะ
ใช่
ก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมค่ะ
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญหลังจากที่มีสวสี่สิบท่านร่วมกันลงชื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยการขาดคุณสมบัติของท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน
อืม
ซึ่งเดี๋ยวคงต้องรอดูเป็นวันพฤหัส ยี่สิบสาม พฤษภาคมว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งอะไรออกมาหรือไม่นะคะ
อืม
อืม
อ่ะ คือ
ปกติท่านประชุมทุกวันพุธ
จะพิจารณาก่อนนะรับไม่รับ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
รอบนี้พฤหัสใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ารับ ก็ต้องมาพิจารณาต่อไปว่ามีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไหม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
และถ้าเกิดเกิดรับแล้วเกิดมีคำสั่งให้หยุด อ่ะคุณเศรษฐาบินกลับเลย ญี่ปุ่นอยู่ต่อไม่ได้นะ
อ๋อ เพราะท่านอยู่ถึง ยี่สิบ เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ยี่สิบสี่ ญี่ปุ่น
เออนั่นน่ะ อันนี้สำคัญนะ รอดู เพราะกว่าจะวินิจฉัยใช้เวลาก็ตอนค้างพลเอกประยุทธ์ก็เดือนกว่าสองเดือนนะ
ค่ะ
ตอนที่วินิจฉัยเรื่องแปดปีอะ
อืม
จำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
เออเพราะฉะนั้น
และท่านหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปชั่วคราว
อืม เรื่องนี้ ในสวดูจะมีความเห็นแตกต่างนะ
ค่ะ
คือมุมหนึ่งตั้งแต่เมื่อวันเสาร์แล้วล่ะที่มีประเด็นข่าวว่าคุณเสรีสุวรรณพนนท์
ปฏิเสธว่าไม่ได้ร่วมลงชื่อไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะ แล้วก็บอกว่ามีคนเอาชื่อของสวเสรีไปแอบอ้าง
ในนามที่คุณเสรีเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมไง
ค่ะ
ของวุฒิสภา เวลาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเข้าชื่อหนึ่งห้าสองก็คุณเสรีเป็นเบอร์หนึ่งเลยกับการลงชื่อใช่ไหม แต่รอบนี้คุณเสรีบอกผมไม่เกี่ยวเลย และถ้าถามกันจริงๆ ก็มีการพูดจากันในกรรมาธิการจริงแต่สุดท้าย ก็มีคนไม่เห็นด้วย มีคนไม่เห็นด้วย
ค่ะ
แล้วบางคนเนี่ยถึงขนาดบอกว่ายังไงนะสว ครบวาระแล้ว เดี๋ยวจะมีการตีความตามมาอีกเนี่ย ว่า
อืม
ครบวาระมันก็ต้องมีอำนาจหน้าที่จำกัด
เท่าที่จำเป็นใช่ไหมคะอย่างมุมของอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยเนี่ยค่ะ
อืม
อาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์สุโขทัยธรรมาธิราชอาจารย์บอกว่าขณะนี้สวเท่ากับว่าเหมือนกับรักษาการอยู่ เพราะว่าหมดวาระไปแล้ว ดังนั้นควรจะต้องทำหน้าที่เฉพาะเท่าที่จำเป็นหรือไม่
อืม อืม
ใช่ไหมมันก็มีประเด็นนี้ขึ้นมา
เออ เออ
ค่ะ
คือจะทำเหมือนปกติเลยหรือเปล่า
อืม
แต่ฝั่งที่ไปยื่นก็ยืนยันก็ยังเป็นอยู่อะ
ยังเป็นอยู่
ตราบใดที่ยังไม่มีสวชุดใหม่เมื่อวานนี้คุณเดเรกฤทธิ์ที่เป็นคนเคลื่อนไหวเรื่องนี้และเป็นคนพูดเรื่องนี้บอกว่ายังไง
ใช่ค่ะ บอกเหตุ
เดเรกฤทธิ์เจนคองธรรมอดีตเลขานุการของประธานศาลปกครองในยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง
ค่ะ บอกเหตุผลว่าแล้วทำไมต้องมายื่นตอนที่ ช่วงที่หมดวาระไปแล้วอะค่ะสวหมดวาระไปแล้วและอยู่ในช่วงรักษาการเรื่องนี้สวดิเรกฤทธิ์บอกว่าข้อเท็จจริงก็คือสวปัจจุบันเนี่ยยังมีเงินเดือนอยู่ยังมีค่าตอบแทนยังทำหน้าที่อยู่จะพ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อมีสวชุดใหม่มาทำหน้าที่แทน
อืม
ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องว่าทำระหว่างหมดวาระ ไม่ได้มีใบสั่งไม่ได้รับงานมาจากไหนแล้วก็ยอมรับนะคะว่าจริงๆในกลุ่มสวด้วยกันมีความคิดเห็นเรื่องนี้หลากหลายมาก
อ่าแต่เสียงพอแล้วอ่ะ
เสียงพอแล้ว
เพราะต้องการใช้แค่สองร้อยอ่ะยี่สิบห้าคนคือหนึ่งในสิบของสวใช่ไหม
ค่ะ ใช่
อ่ะตอนนี้ได้มาสี่สิบ
ใช่ค่ะ
แต่ประเด็นที่พี่แปลกใจก็คืออ่าคุณเดเรกฤทธิ์บอกไม่เปิดเผยชื่อ เออทำไมอ่ะปกติเวลาเข้าชื่อมันต้องเปิดเผยเนี่ย
ท่านบอกว่าบางคนไม่อยากให้เปิด เพราะว่ากังวลว่ามันจะไปกระทบเพราะว่าหลายคนก็เป็นผู้ใหญ่ไม่อยากออกสื่อเลยไม่อยากจะแสดงตัว
อืม
เรื่องนี้เป็นการตีตราลับด้วยค่ะ
อืม
รายชื่อจะไปถูกเปิดเผยต่อศาล
แล้วจะเปิดเผยหลังจากนั้นไหม
ถ้ามีคำพิพากษาหรือมีคำวินิจฉัยจะเปิดเผยในรายละเอียดแต่ในระหว่างดำเนินการเนี่ยยังไม่อยากให้เปิดเผยรายชื่อออกมา
คุณเสรีสุวรรณพนนท์ไม่มี คุณคำนูนก็ไม่น่าจะมีนะคุณคำนูนสิทธิสมาน
ค่ะ
ตามแหล่งข่าวบอกก็ไม่ได้เห็นด้วย
อืม
มันจะกลายเป็นกระแสย้อนกลับหรือไม่ประการใดแล้วก็จะมีใครอีกล่ะ อ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยื่นไปแล้วก็ต้องรอดูแหละท่านผู้ชม
รอดู
ขนาดที่ฟากที่ไม่เห็นด้วยที่จะยื่นบอก เออประเด็นที่จะไปยื่นนี่ก็คือว่า กรณีเริ่มจากคุณพิชิตก่อน
ค่ะ
คุณพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีที่คุณเศรษฐาเสนอชื่อขึ้นโปรดเกล้า ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยบอกว่า ได้โปรดเกล้าลงมาแล้ว
อืม
อ่า ข้อต่อมาก็คือฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับเข้าชื่อนะหมายถึงสวนะ
ค่ะ
ผู้ที่จะวินิจฉัยเรื่องกรณีจริยธรรมการเมืองเนี่ยคือศาลฎีกา ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เออเพราะมีการร้องว่ากรณีนี้ คุณพิชิตรวมถึงน้ำตรีที่พ่วงกันไปเสนอชื่อคุณพิชิต ประเด็นว่า คุณสมบัติรัฐมนตรี หนึ่งต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไม่เช่นนั้นก็ถือว่าจริยธรรม นอกเหนือจากนั้นก็เป็นประเด็นเรื่องที่วินิจฉัยเกี่ยวกับคำสั่ง คือคุณพิชิตเคยต้องโทษจำคุกหกเดือนแต่เป็น คำสั่งศาล
อืม
ละเมิดอำนาจศาล
ค่ะ
ไม่ใช่คำพิพากษา มันก็ต้องไปดูกันตรงนี้แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันจะมาถึงจุดที่คุณเศรษฐาเสนอโปรดเกล้า ผมคิดว่าการเสนอชื่อคุณพิชิต ไม่ใช่ประเด็นหลักของสวกลุ่มนี้แน่ๆ เป้าหมายเนี่ยต้องอยู่ที่
ท่านนายก
นายกรัฐมนตรี
ถอดถอนนายก
ในฐานะต้องรับผิดชอบไม่ฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์คัดค้านในคำร้องบอกคล้ายๆอย่างนั้นถูกไหม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพฤหัสนี้จะรู้ท่านผู้ชมเพราะฝั่งนายก ฝั่งฝากนี้ก็บอกกฤษฎีกาเขาตรวจมาแล้ว
ค่ะ
ว่าได้แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า อาจถามเหมือนตั้งใจกฤษฎีกาตอบว่าได้วิธีการถามคำถาม มันเถียงกันไม่จบเดี๋ยวรอดูพฤหัสนี้ก็รู้แล้ว คือถ้ารับ มีเขาแล้ว
อืม
น้องไบร์ท ถ้ารับ ปวนแล้ว
อืม
ใช่ไหม เออไหนจะต้องยุติยุติปฏิบัติหน้าที่ และถ้าเกิดศาลสั่งให้ยุติก่อนจนกว่าจะวินิจฉัยนะ ใครรักษาการ
คุณภูมิธรรม
คุณอ้วน
ค่ะ
ภูมิธรรมเวชยชัย
เป็นรองนายกคนที่หนึ่ง
เออแล้วก็จะอะไรนะ มีแรงบันดาลใจขึ้นมาทันทีเลยนะ
เหมือนสมัยท่านพลเอกประยุทธ์
ที่จะต้องทำงานน้องพูดอะไร
<laughs> อ่า
ฮะ
นึกถึงท่านเลย
เออนึกถึงใคร
ค่ะ คุณลุง
จากเดินไม่ถนัดนี่เดินปลอเลย
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะพอพอเดี๋ยวตามกันดูนี่โยงไปถึงเรื่องสวถูกไหม
ค่ะ
อ่า รับไม่รับนี่ลุ้นนะ
อืม
และต้องยอมรับนะว่าการเมืองคือฝั่งหนึ่งเนี่ย รัฐบาลเขาบอกว่าเศรษฐกิจต้องการจะเดินหน้าตอนนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดให้พักปฏิบัติหน้าที่นี่สะดุดนะ ไม่มากก็น้อยอ่ะ
อืม
แล้วการเมืองก็จะเปลี่ยนแปลงพอสมควร
อืม
เออและสมมติคิดแบบต้องคิดการเมืองแบบ worst case scenario
ค่ะ
สมมติพ้น คิดแบบ worst case scenario ต้องโหวตนายกใหม่
พ้นจากตำแหน่ง อืม
สวไม่อยู่ในสภาแล้ว
อืม
ไอ้สวไม่มีสิทธิ์โหวตแล้ว
ค่ะ
สภาผู้แทนล้วนๆนี่ยังคิดว่าก้าวไกลจะมาจับมือกับเพื่อไทยไหม
ค่ะ
หรือเพื่อไทยจะไปจับมือกับก้าวไกลแล้วทิ้งพรรคอื่นๆไหม
อืม
ไม่ใช่ไหม ก็ต้องเสนอเพื่อไทยขึ้นมาใหม่ใช่ไหม แคนดิเดตนี่ตอนนี้เหลืออยู่สองคน
ค่ะคุณนุ้งอิงกับคุณชัยเกษม
อ่า นี่คิดแบบ worst case scenario อาจารย์ยุทธพรว่าไงเมื่อวาน
อาจารย์ยุทธพรให้ความเห็นอย่างนี้ค่ะในแง่มุมกฎหมายเนี่ยสวทำได้นะคะลักษณะแบบนี้ที่ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการขาดคุณสมบัติของท่านนายกเนี่ยทำได้
แต่
แต่ในแง่ความเหมาะสมเนี่ยมันก็จะมีคำถามกับสวชุดนี้ซึ่งหมดวาระไปแล้วแหละว่าตอนนี้รักษาการอยู่
อืม
ควรจะทำหน้าที่เฉพาะเท่าที่จำเป็นหรือไม่
อืม
การรุกไล่ตรวจสอบต่อเนื่องเนี่ยมันถูกตั้งข้อสงสัยมากมายถึงมาตรฐานในการทำหน้าที่ต่อรัฐบาลชุดนี้
อืม
กับการทำหน้าที่ต่อรัฐบาลชุดก่อน
อืม
ลืมภารกิจสำคัญของสวชุดนี้ไปแล้วหรือที่ปวารณาตัวเข้ามาจะปฏิรูปประเทศดังนั้นก็ควรจะต้องกลับไปทบทวนตัวเองหลังหมดหน้าที่
อื
คืออาจารย์ยุทธพรบอกว่าถ้าดูจากข้อหาของสวเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นนามธรรม
อืม
มันพิสูจน์ยากแล้วก็ถูกมองว่านำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
อืม
แต่เรื่องตอนนี้มันก็ไปถึงศาลแล้วใช่ไหมคะเพราะว่ายื่นศาลรัฐธรรมนูญไปแล้ว
อืม
มันจะออกได้สองทางหนึ่งก็คือศาลไม่รับคำร้อง
จบเลย
จบเลยอันนี้จบเลยกับสองคือรับคำร้อง
อันนี้ต้องมาว่าอีกครั้งหนึ่ง
ถ้ารับเนี่ยมันก็จะมีประเด็นต่อไปว่าแล้วนายกกับท่านรัฐมนตรีพิชิตเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
อืม
อันนี้จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ทีนี้ถ้าถามอาจารย์ว่าแล้วอาจารย์มองยังไงอาจารย์บอกโอกาสที่จะออกมาดีร้ายเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
แน่นอนว่าถ้าผลลัพธ์เป็นแบบลบ ร้ายแรงถึงขั้นเปลี่ยนตัวนายก การเมืองจะวนลูปย้อนกลับไปสู่ความวุ่นวายเหมือนตอนที่ตั้งรัฐบาลใหม่ๆค่ะก็คือเต็มไปด้วยการต่อรองจับขั้วดูดสสแต่ว่ามันน่าจะยุ่งเหยิงหนักกว่าเสถียรภาพทางการเมืองจะหลุดสมดุลและแน่นอนมันส่งผลกระเทือนถึงเศรษฐกิจ
อ่ะอันนี้อาจารย์ยุทธพร นักวิชาการนะ
นักวิชาการอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ
อ้าวอันนี้ก็น่าติดตามจริงๆเป็นสัปดาห์ที่จู่ๆก็มีเรื่องให้ติดตาม
อืม
แล้วก็ลุ้นหนักเลย โดยเฉพาะในมุมของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วก็ชวนให้คิดถึงประเด็น อาทีมงานเตรียมเสียงคุณแพทองธารบางช่วง และลักษณะรูปแบบเวที เดี๋ยวจะเปิดประกบกับพิธาสักนิดหนึ่ง อ่าเพราะเขาจัดแบบคู่ขนานนะ
ค่ะ
สิบเดือนที่ไม่รอทำต่อให้เต็มสิบ หนึ่งปีที่สูญเสียโอกาส
ค่ะ
เออ ของก้าวไกลอ่ะ
ใช่ อืม
ใช่ไหม อ่าคุณพิธาพูดอ่ะ
ใช้คำว่าหนึ่งปีที่สูญเปล่า
อ่าหนึ่งปีที่สูญเปล่ามันต่างกันตรงไหน หนึ่งปีที่สูญเปล่ามันต้องคู่กัน
ค่ะ
อย่าปฏิเสธเลยว่าไม่ได้ตั้งใจจะจัดคู่ขนาน น้องไบรท์
ค่ะ